เจ้าหน้าที่สถานีควบคุมไฟป่าแม่ตะไคร้พร้อมกับเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติแม่ตะไคร้ และอาสาสมัครชุดแมวไฟร่วมทำแนวกันไฟบริเวณดอยนางเมาะตำบลออนกลางอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่เพื่อป้องกันไฟป่าในช่วงฤดูแล้ง พื้นที่ดอยนางเมาะเป็นเขาหินปูนลูกโดดที่มีความคล้ายกับดอยเชียงดาว หากเกิดไฟป่าเกิดขึ้นจะมีความยากลำบากในการเข้าพื้นที่เพื่อดับไฟ และมีโอกาสสูงมากที่เจ้าหน้าที่อาจได้รับอุบัติเหตุ ทำให้ได้มีการตั้งจุดตรวจและลงทะเบียนคนที่หาของป่าและลงทะเบียนคนที่เข้าป่าเพื่อป้องกันบุคคลภายนอกเข้าพื้นที่ และการลักลอบเผาป่า ล่าสุดในปีนี้มีการบูรณาการความร่วมมือเครือข่ายอาสาสมัครพิทักษ์ไฟป่าและฝ่ายปกครอง ทำให้สามารถเพิ่มความถี่ในการลาดตระเวนและตั้งจุดสกัดได้อย่างมีประสิทธิภาพ
พื้นที่ของบริเวณนี้ค่ะโดยเฉพาะแบบว่าดอยนางม้อเนาะที่เราเห็นก็จะเป็นเขาหินปูนดังนั้น การเข้าถึงพื้นที่อะค่ะค่อนข้างจะยากแล้วก็อันตรายพอสมควรคือเดินตอนกลางวันมันก็ยากแล้วเนาะการเข้าถึงพื้นที่มันไกลแล้วก็มันสูงและยิ่งกลางคืนอะไรเงี้ยค่ะความอันตรายหรือว่าการทำงานอะมันต้องใช้ เขาเรียกว่าอะไรคือเพิ่มความระมัดระวังมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นอกจากนี้ยังมีการยกระดับป้องกันในพื้นที่เสี่ยงดอยนางเมาะ จึงมีการทำ MOU ของ 3 อำเภอได้แก่อำเภอแม่ออนอำเภอสันกำแพงและอำเภอดอยสะเก็ดเพื่อร่วมบูรณาการป้องกันไฟป่าในกลุ่มป่าที่ 5 และสนับสนุนสรรพกำลังและอุปกรณ์ซึ่งกันและกัน
ในส่วนของพื้นที่แล้วก็มีการจ้าง แรงงานพี่น้องประชาชนเข้ามาเป็นพลังบวกเสริมในการที่จะเข้ามาช่วยดูแลเรื่องของการทำแนวกันไฟก็ดีนะครับเรื่องของการที่จะช่วยกันลาดตระเวนแล้วก็ตั้งเป็นจุดตรวจจุดสกัดต่างๆนะครับรวมถึงมีการลงทะเบียนเฝ้าระวังในส่วนตรงนี้นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็น นิมิตหมายที่ดีนะครับที่ได้มีการลงนาม MOU ร่วมกับทั้ง 3 4 5 อำเภอนี้ครับในการที่จะเข้ามาช่วยกันดูแลรักษาความปลอดภัยในส่วนของปัญหาหมอกควันไฟป่า
ปีนี้ยังเป็นปีแรกที่ทางสำนักพื้นที่บริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 16 มีการจัดจ้างชาวบ้านจำนวน 1,500 อัตราเป็นเจ้าหน้าที่ประจำจุดเฝ้าระวังไฟป่า มีรายได้ทดแทนการเก็บหาของป่าดำรงชีพเดือนละ 9,000 บาท พร้อมกับทำประกันอุบัติเหตุและประกันชีวิต ซึ่งล่าสุดมีเจ้าหน้าที่ดับไฟป่าได้รับบาดเจ็บจากการดับไฟป่าในพื้นที่เขตจังหวัดเชียงใหม่แล้ว2 คนวีรพัฒน์ ยาตรา ไทย PBS รายงาน